รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สัทธมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมค่ะกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลเวลาที่เราเดินทางไปตามวัดต่างๆแน่นอนที่สุดค่ะสำหรับตัวเราเองแล้วเราไม่ควรจะใช้ช่วงเวลาของความทุกข์เท่านั้นที่จะใช้วัดเป็นที่พึ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจแต่วันที่เรามีสุขเราก็เดินทางมาที่นี่ค่ะเพื่อให้ใจของเรานั้นสุขและก็รู้จักการให้มากขึ้นวันนี้เรื่องราวดีๆของรายการมีอะไรตั้งแต่ช่วงแรกติดตามนะคะ
ขอเจริญพรญาติโยมท่านผู้ชมทุกท่าน ในปีนี้ ทางวัดก็ได้จัดกิจกรรมการแห่ลูกแก้วและก็บรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน เป็นประจำ เช่นเคย แล้วก็ ในการ แห่ลูกแก้วในปีนี้ ก็ มี ความร่วมไม้ร่วมมือจากหลายๆฝ่ายได้ช่วยกัน ทำให้การแห่ลูกแก้วในปีนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย พร้อมกันนั้นในเรื่องของการบรรพชา ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย เช่นกัน โดยเฉพาะในปีนี้ก็มีผู้ที่เข้าร่วมโครงการในการบรรพชาสามเณร ภาคฤดูร้อนนี้ก็จำนวน เก้าสิบเอ็ด รูป ซึ่งก็จะเป็น กิจกรรมที่จะทำให้เยาวชนเนี่ยได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักธรรมในทางพุทธศาสนาพร้อมกันนั้นเยาวชนทั้งหลาย ที่เข้าร่วมโครงการนี้ ก็จะได้รับการ อบรม ฝึกหัดปฏิบัติตนโดยเฉพาะในเรื่องของกิริยามารยาท ความ อ่อนน้อมถ่อมตนอันนี้ก็ถือว่าเป็น เรื่องที่จะต้องปลูกฝังกันให้เยาวชนเนี่ยได้ รับถ่ายทอดมรดกซึ่งเป็นมรดกทางวัฒนธรรมเนี่ยควรจะได้รับการ ส่งเสริมให้ คนรุ่นใหม่เนี่ยได้ เรียนรู้และก็ถือปฏิบัติ อันนี้ ก็เป็นหน้าที่ของทางวัดที่ จะได้ทำกันต่อไป ในเรื่องของการบรรพชาสามเณรภาคร้อนนี้ เราได้ ดำเนินการ ให้มีการบรรพชาสามเณรภาคร้อนเนี่ยเป็นระยะเวลามาหลายปี แล้วก็คงจะทำกันต่อไป เพื่อ เป็นประโยชน์แก่อนุชนรุ่นหลังแล้วก็เป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาด้วย โดยเฉพาะใน วัดพระพุทธบาทตากผ้าเองนี่ก็มีโครงการ หลายๆอย่าง นะที่จะเป็นประโยชน์กับ สาธารณชน นะที่ทั้งที่อยู่ที่ใกล้ที่ไกล นะแล้วก็ทุกเพศทุกวัย ในปัจจุบันนี้ก็ได้มีโครงการ สร้างศูนย์การเรียนรู้นะศูนย์การเรียนรู้นี่ก็ เป็นศูนย์ ที่จะให้ทุกคนได้เรียนรู้ในเรื่องของ ความเป็นไปของชีวิตของตนเอง คือทุกชีวิตที่เกิดมาเนี่ยจะต้อง เข้าใจนะว่าตัวเองคืออะไรเป็นอะไร นะเพราะฉะนั้นนี่หลายหลายคนเนี่ยที่เกิดมาแล้วเนี่ย ไม่รู้จัก ตัวของตัวของเขาเอง นะคือเกิดมาแล้วก็ มีอะไรที่เขาตื่นเต้นกันนะคือเกิดคนที่เกิดใหม่เนี่ยก็ จะตื่นเต้นกับ สิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆข้างรอบๆตัว นะ เมื่อมีความตื่นเต้นเพลิดเพลินนะอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวนี่ก็เลยทำให้ลืมนึกถึง นะความจริงของชีวิต นะคือหลายๆคนเนี่ยเกิดมาก็ใช้ชีวิตไม่เป็น เพราะไม่รู้จักชีวิตนั่นเองไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร เมื่อไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเนี่ยก็ปล่อยชีวิตไปเป็นสเปะสปะนะอันนี้ก็เป็นที่น่าเสียดาย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการในเรื่องของการสร้างศูนย์การเรียนรู้นี่ก็จะเป็นเรื่องของ การเรียนรู้ในเรื่องของชีวิตเราจะมี ลูกโลกปริศนาธรรม เราจะมี ห้องแสดงนรกภูมิเรามีห้องแสดงในเรื่องสวรรค์ นะเพื่อ ให้เข้าใจในเรื่องของวงจรของชีวิตซึ่งเป็นวงจรใหญ่ นะที่จะต้อง ค่อยๆศึกษาเรียนรู้กันไปอันนี้ การก่อสร้างศูนย์การเรียนรู้นี่อยู่ในระหว่างการดำเนินการเพราะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนที่มีความสนใจในเรื่องที่จะช่วยกันสร้างศูนย์การเรียนรู้เนี่ยเพื่อถวายไว้เป็น สมบัติของพุทธศาสนาและก็ถวายเป็นวิทยาทานนะให้คนทั้งหลายเนี่ยได้ ได้ศึกษาได้เรียนรู้กันเนี่ยก็สามารถที่จะมาร่วม ด้วยช่วยกันนะคือร่วมกันบริจาคจตุปัจจัยคนละเล็กคนละน้อยนะเพื่อสร้างแสงสว่าง ให้ เกิดขึ้นกับชีวิตอีกหลายๆชีวิตที่ไม่รู้ไม่เข้าใจ ในเรื่องของความเป็นจริงของชีวิต ดังนั้นนี่ในเรื่องของการ มีส่วนร่วมก็สามารถที่จะร่วมด้วยร่วมบริจาคได้นะที่วัดพระพุทธบาทตากผ้า และนอกเหนือจากนั้น ที่ วัดได้ดำเนินการไปอีกอย่างหนึ่งก็เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับ การ สร้างลานความรู้ นะทางภาษาเหนือเขาเรียกว่าห่วงพยา ห่วงพยาก็คือลานความรู้ลานความรู้นี่ก็จะเป็นการรวมเอา คนที่ มีความรู้ความสามารถแต่ว่าได้ปลดระวางแล้วเกษียณอายุแล้วเป็นพวกครูเป็นอาจารย์เป็นข้าราชการเป็นนักปราชญ์ชาวบ้านนะที่ สูงวัยแต่ไม่มีเวทีที่จะแสดง นะในเรื่องของที่จะถ่ายทอดความรู้ความเข้าใจที่ตนมีอยู่ หลายๆคนเนี่ยได้มีความรู้แล้วไม่มีเวทีได้แสดงเนี่ยก็จะล้มหายตายจากความรู้อันมีคุณค่านั่นก็จะพลอยสูญหายไปด้วยเพราะฉะนั้นทางวัดก็ได้มีการจัดตั้ง โครงการลานความรู้หรือว่าข่วงพญาเนี่ยโดยการรวบรวมเอา บุคคลที่มีความรู้ความสามารถเนี่ยที่ปลดเกษียณแล้วเนี่ยที่ปลดระวางแล้วเนี่ยมารวมกลุ่มกันเป็นคณะเป็นทีม แล้วก็อีกอันหนึ่งก็อาจจะ เป็นกิจกรรมเล็กที่ตะเวนไปตามสถานที่ต่างๆนะที่ มีแหล่ง ที่ให้ความรู้อยู่แล้วนะอย่างเช่นว่าการทอผ้าก็ดีการแกะสลักการวาดภาพ การ สมุนไพรใช้ยาสมุนไพรประกอบยาสมุนไพรอะไรพวกนี้เราก็ตะเวนไปตามหมู่บ้านต่างๆเนี่ยเนี่ยโดยจะมีการถ่ายทอดเสียง ออก ทางสถานีวิทยุ ให้คนทั้งหลายเนี่ย ที่อยู่ทางบ้านเนี่ยได้ยินได้ฟังกันด้วยและคนที่อยู่ในสถานการณ์คือคืออยู่ในเวทีนั้นก็ก็ได้รับความรู้ไปพร้อมๆกัน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางวัดก็กำลังดำเนินการกันอยู่นะทำให้วัดเนี่ยเป็นศูนย์กลางของ การเรียนรู้ ให้วัดเนี่ยเป็นศูนย์กลางของชุมชนที่จะมาใช้ประโยชน์ร่วมกัน ดังนั้น ญาติโยมทั้งหลายที่มี ความคิดความอ่าน ที่เป็นในทางที่ว่าจะเป็นการเสียสละเพื่อส่วนรวมเพื่อมนุษย์มวลมนุษย์ด้วยกันเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนี่ก็สามารถจะมาร่วมด้วย นะโดยการที่อาจจะมาพูดมาคุยด้วยกัน มาร่วม กระบวนการด้วยกันดังนั้นก็ขอฝากให้ญาติโยมทั้งหลาย ได้ได้ช่วยกันพิจารณาเพื่อ ช่วยกันสร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้น นะคือชีวิตของเราก็จะได้มีคุณมีค่าด้วยแล้วก็ คนทั้งหลายก็ได้ประโยชน์ด้วย และอีกอันหนึ่งก็เป็นงานประจำปีประเพณีสรงน้ำ พระบรมสารีริกธาตุและก็ลอยพระพุทธบาท ของวัดพระพุทธบาทตากผ้านี่ก็จะทำเป็นประจำทุกปีในปีนี้ก็จะ เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมไปถึงวันที่หนึ่งมิถุนายน อันนี้เป็นงานประจำปีงานนี้ก็มีคนมา นมัสการ และก็สรงน้ำ ทั้งรอยพระพุทธบาทซึ่งเป็นปูชนีย ปูชนียสถานที่สำคัญนะของทางวัด รอยตากผ้าด้วยแล้วก็พระบรมสารีริกธาตุด้วยอันนี้ก็มีคน จากทุกสารทิศนะได้มาร่วมในงานนี้ดังนั้นวันที่ ยี่สิบ แปด พฤษภาคมถึงวันที่หนึ่งมิถุนายนก็ขอเชิญชวนญาติโยมพุทธบริษัททั้งพุทธบริษัททั้งหลายได้มาร่วมกันโดยทั่ว หน้า ก็ขออนุโมทนากับ ทุกท่านทุกคนที่ชมรายการนี้ก็ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันขอเจริญพร
ท่านผู้ชมคะเรื่องราวทั้งหมดของรายการส่องธรรมค่ะเราหวังเพียงแค่ว่าเราจะได้มีโอกาสเป็นสื่อกลางในการถ่ายทอดเรื่องราวดีๆแบบนี้สู่ท่านผู้ชมและเราก็หวังเช่นเดียวกันค่ะว่าท่านผู้ชมจะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานทุกคนตลอดไป รัตมณีกังวานไกลลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ